สังขารอยู่ในวัยเสื่อม ระบบการใช้สอยก็บ่สะดวก <coughs> ถือเป็นเรื่องของสัจธรรม ความเปลี่ยนแปลง ตาม กาลตามเวลา เป็นมนุษย์เป็นได้เพราะจิตใจสูง เหมือนนกยูงมีดีที่แววขน ถ้าใจต่ำเป็นได้เพียงเป็นคน ย่อมเสียทีที่ตนได้เกิดมา เป็นมนุษย์สุดแสนดีมีโอกาส มีปัญญาเฉลียวฉลาดกว่าสัตว์ทั้งผอง ขอวิงวอนพวกเราทั้งหลายจงไตร่ตรอง ยึดคันลองความเป็นธรรมนำจิตใจ สัจธรรมของชีวิตคิดดูกันบ้างเถิด เมื่อมีเกิดจะต้องแก่แล้ว แน่แล้วใช่ไหม หนีไม่พ้นก็ต้องป่วยไข้ทั้งกายและใจ จะแก้ไขกันอย่างไรให้ทุกข์คลาย โรคทางกายก็มีหมอมียารักษาโรค ถึงสโลกเหตุผลโดนโรคหาย แต่โรคทางใจนั้นภัยกุมล้มกุมมันตาย อย่ามาละลายก็รู้จักใช้โอสถธรรม ขอเจริญพรเจริญธรรมเจริญสุข แต่ทุกท่านวันนี้ ถือว่าวันที่1ของเดือนมกราคม เราก็เรียกว่าวันขึ้นปีใหม่ วันขึ้นปีใหม่เราต้องปรับปรุงใหม่ เราต้องมีส่วนแก้ไข อะไรบกพร่อง อะไรที่มันมีส่วนผิดพลาด เราต้องรู้จักแก้ไข ฉะนั้นบัพพบุรุษ ผู้หวังดีเจตนาดีให้วลีไว้ ให้เราได้นำมาเป็นเครื่อง เตือนสติ ท่านให้วลีว่าคนดีชอบแก้ไข แต่ถ้าคนจังไรนั้นชอบทำลาย คนมักง่ายก็มักจะชอบทิ้ง ทำนองนี้ ถือว่าเราเป็นผู้ที่เรียกว่ามีความสมบูรณ์ ด้วยสติปัญญา เราก็ต้องรู้จักปรับปรุงแก้ไข ระบบการปรับปรุงเราปรับปรุงพื้นฐาน พื้นฐานคือด้านสุขภาพร่างกาย ร่างกายที่เรามีส่วน ใช้และก็สนองงาน ให้เราได้รับความสะดวก ผ่านกาลเวลามาแล้ว1 ปี 365 วัน วัตถุที่เราใช้มาเป็นเวลานาน มันก็อาจจะเกิดความรู้สึกเรียกว่าเสื่อมโทรมไปบ้าง หรือมีส่วนไม่ดีไปบ้าง เราต้องรู้จักในการ ดูแล เหมือนวัตถุเราต้องรู้จักทำความสะอาดเหมือนบ้าน ที่อยู่ที่อาศัยกันแดดกันฝนกันหนาวกันร้อน ส่วนไหนที่มันชำรุดทรุดโทรมเราก็มีส่วนบูรณะ ซ่อม ปฏิสังขรณ์ ทำให้บ้านของเรานั้นได้รับความสะดวก อันนี้ก็เช่นกันร่างกาย เป็นส่วนหนึ่งเหมือนวัตถุที่เราใช้มา ก็ย่อมมีลักษณะเรียกว่า มีส่วนไม่สะดวกอยู่ด้วย เราต้องรู้จักในการปฏิบัติในการดูแล อย่างน้อยก็ต้องทำความสะอาด เรามีส่วนบำรุงดูแลรักษา สิ่งที่เรามีส่วนนำมาบำรุง ดูแลรักษา มันก็อาจจะเกิดความรู้สึกเกาะติด และก็ทำให้ อวัยวะส่วนที่มันทำหน้าที่นั้น ไม่ได้รับความสะดวกและก็ไม่ได้รับความรู้สึกในทางที่ดี เราต้องรู้จักในการทำความสะอาด อาตมาในฐานะ ทำหน้าที่ในการดูแล ก็มีการทำความสะอาดเช่นกัน เช่นการทำความสะอาดทางเดินอาหาร เราก็เรียกว่าอวัยวะส่วนประกอบของด้านร่างกาย ทางเดินอาหารตั้งแต่ช่องปากไป ถึงกระเพาะลำไส้น้อยลำไส้ใหญ่ ถ้าเรามีส่วนของการมีส่วนกับการทานอาหาร วัตถุที่ถือว่าเป็นสารอาหารก็พอรู้จักกันอยู่แล้ว ไขมันต่างๆที่เราทาน มันก็อาจจะมีส่วนไปเกาะติด ในระบบทางเดินอาหาร ทำให้ระบบ ร่างกายของเรานั้นมีส่วนไม่สะดวก ดังนั้นเราต้องรู้จักในการทำความสะอาด อาตมามักจะเอามามีส่วนเกี่ยวข้อง เพราะการทำความสะอาดมันเป็นการดูแลตัวเอง ถ้าเราดูแลตัวของเราเองได้ มันก็ไม่เป็นภาระกับบุคคลอื่น ระบบเกาะติดทางเดินอาหารทำให้เรามีลักษณะต่างระบบ ระบบประสาทก็มักจะมีส่วนไม่ เหมาะไม่ดี มีส่วนไม่สะดวกไปด้วย นั้นเราก็ต้องรู้จักในการทำหน้าที่ วัตถุที่จะนำมามีส่วนกับการทำความสะอาด ก็ไม่ใช่เป็นวัตถุที่หายาก เป็นวัตถุที่เรามีส่วนเกี่ยวข้องในชีวิตประจำวัน เช่นน้ำ น้ำถือว่า ชีวิตประจำวันต้องมีส่วนเกี่ยวข้อง ฉะนั้นเราก็เอาส่วนประกอบเหล่านี้แหละ เอามามีส่วน ทำความสะอาดเหมือนเราทำความสะอาดบ้าน บ้านมีฝุ่นละออง เราอาศัย ผ้าที่ไม่ หมดสภาพ ในการนุ่งห่มเอามามีส่วน กับน้ำแล้วก็ทำความสะอาดทำให้ฝุ่นละออง ในบ้านนั้น ไม่ทำให้เกิดความรู้สึกมีอุปสรรคได้ อันนี้ก็คล้ายๆกัน อาตมาจะให้วิธีการในการทำหน้าที่อย่างนี้ เพื่อให้เรานั้น เห็นความสำคัญ ต่อการมีส่วนกับสุขภาพร่างกาย น้ำสะอาด ไม่มากหรอกประมาณสัก800 ซีซี น้ำ800 ซีซีก็ไม่ใช่ว่ามันมากปกติร่างกายของเรา มีส่วนเกี่ยวข้องกับน้ำอย่างน้อยก็ 1,000 ซีซีอยู่แล้วแต่ละวัน อันนี้ก็คล้ายๆกัน เมื่อเราได้น้ำ800 ซีซีสารระบาย ที่เรามักเรียกกันว่าดีเกลือ เอาสารระบายที่มันมีส่วน ทำให้ ระบบของการ ขับ สิ่ง ที่มันมีส่วนข้อติดมาผสม กับน้ำ จาก2ช้อน มาผสมกับน้ำ800 ซีซีแล้วก็แยกออกเป็น4ส่วน ส่วนละ200 ซีซี อันนี้ ประเภทหนึ่งวัตถุที่จะต้องเตรียม อีกประเภทหนึ่งก็ ผลไม้พืชสวนเหล่านี้แหละ มะนาวสัก8 ลูก มะนาวก็คงรู้จักกันเพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของ ผลไม้ที่เรามามีส่วนกับการ ปรุงอาหาร และก็ยังมีส่วนเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกาย เอามะนาว8 ลูกและก็ น้ำมันมะกอก สัก200 ซีซีทำนองนี้ ภาคของการ ปฏิบัติถ้าเราพร้อม ด้วยวัตถุเหล่านี้ ว่าสมมติวันนี้ เราจะมีส่วนกับการทำความสะอาด ทางเดินอาหาร แล้วก็ผสม น้ำกับสารละ บายนั้น แล้วก็แยกออกเป็น4ส่วน เวลาพบค่ำ ประมาณ 18 นาฬิกา เราไม่มีภาระและก็ไม่มีอะไรที่จะต้อง จัดการ เราก็นำเอาน้ำที่เราผสมกับ สารระบายนั้นมาดื่มเข้าไป จาก200 ซีซี แล้วก็ประมาณ2 ทุ่ม 20 นาฬิกา แล้วก็เอามาดื่มอีก200เป็น400 ซีซี 22 นาฬิกา 4 ทุ่ม เราเอามะนาว8ลูกมาผ่าแล้วก็บีบเอาน้ำมะนาว ทั้งหมด มาผสมกับ น้ำมันมะกอก200 ซีซี ตีเข้ากันให้ดีๆแล้วก็ดื่มเข้าไป อยู่ใน อิริยาบถที่มันเหมาะสมอย่างน้อย หรือเราจะ นอนก็ได้ สัก40 นาทีหรือ20 นาที มันจะมีปฏิกิริยา อยากให้เราเข้าห้องน้ำ ทำนองนี้ มันจะมีส่วน ระบายออกมาทางทวาร จะเห็นว่าสิ่งสกปรกเหล่านั้น มันมีส่วนออกมาเปื้อน ในโถส้วม <laughs> ทำนองนี้ อันนี้มันจะเห็นได้ชัดเจนบางทีมันก็มีสิ่งที่เราไม่นึกไม่คิดเลยก็ได้ เพราะว่ามันมีส่วนเกี่ยวกับ ระบบของการทำความสะอาด แม้แต่ท่อถุงน้ำดี มันก็พลอยมีส่วน สะอาดไปด้วย ทำนองนี้ มันจะมีส่วนระบายออกมาสัก2 ครั้ง3 ครั้ง ทีนี้ถึงเวลาตี 3หรือตี 4นี่ก็ได้ น้ำที่เราผสมกับสารระบายมาดื่มเข้าไปอีก แล้วก็ ประมาณ ใกล้สว่างแล้วก็เอามาดื่มเข้าไปอีก200มันก็เป็น800 ซีซี ที่มันมีส่วนทำความสะอาดมันจะมีลักษณะเปลี่ยนแปลง และก็ทำให้เรารู้สึกว่า มีความรู้สึกเบาตัวเบาตนบ้าง จากนั้นเราก็ทานอาหาร ทานอาหารแล้วก็ไปทำหน้าที่ ได้เลย ไม่ต้องกังวลอะไรมาก ทำนองนี้ รู้สึกว่าชีวิตเหมือนเรา มีความรู้สึก เปลี่ยนแปลง ทางระบบของด้านร่างกายระบบของความรู้สึกก็เปลี่ยนแปลงไปด้วย แล้วก็มักจะมีอารมณ์ดีด้วยทำนองนี้ อันนี้ก็ต้องคิดดูกันบ้าง ถ้าเรามีส่วนทำหน้าที่ดูแลตัวเอง จะไม่เป็นภาระกับบุคคลอื่นทำนองนี้ และจะทำให้รู้สึกเกี่ยวกับสุขภาพนั้นเป็นไปในรูปแบบปกติ กับสภาพสิ่งแวดล้อม ที่เรียกว่าวันเวลา ร่างกายก็จะทำหน้าที่ได้อย่าง เรียกว่าให้เกิดความรู้สึกสะดวก เพราะความมืดทำให้ร่างกายคลาย เราก็อยากจะพักผ่อนหลับนอน ทำนองนี้การพักผ่อนหลับนอน ส่วนประกอบอันมีส่วนซ่อมแซม ในระบบของอวัยวะร่างกายนั้นเขาจะออกมามีส่วนทำหน้าที่ ภาษา สรีรศาสตร์เขาเรียกว่ายีน ยีนที่มีส่วนซ่อมแซมนั้นเขาจะมามีส่วน ทำหน้าที่ เมื่อเรามีส่วน ตื่นขึ้นเราก็จะรู้สึกว่ากระปี้กระเป๋า เหมือนกับว่าเราได้เติม อะไรสักอย่างหนึ่ง ทำให้ร่างกายนั้น มีลักษณะเหมือนกับว่ามีภูมิคุ้มกัน ทำนองนี้ อันนี้ก็คิดดูบ้าง ถ้าเรามีส่วนดูแลรักษาอย่างนี้ มันเป็นส่วนทำให้เรานั้นรู้จักในการ ดูแลตัวเอง แม้แต่ สิ่งที่เรามีส่วนสมาทาน ที่เราถือว่าเป็นการดูแลสุขภาพเป็นอย่างดี เช่นระบบของเครื่องมึนเมาทำนองนี้ สารมึนเมา ที่เรามีส่วนนำมาทำให้ความรู้สึกร่างกายนั้น เป็นไปในทางให้เกิดความเสื่อม ก่อให้เกิดโรค และก็ทำให้ระบบประสาทของเราขาด คนที่มีส่วนของความมึนเมาขาดความละอาย และก็ขาดความรู้สึกเกรงกลัวด้วยทำนองนี้ ถือว่าเสียความ ทรงตัวของการมีส่วนกับ ความเป็นผู้มีสติปัญญา ฉะนั้น ความละอายถือว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของธรรม ธรรมเป็นโลกบาลคือคุ้มครองโลก ความละอายใจเราพอรู้จักกันได้ นี้ก็คล้ายๆกันฉะนั้นเราก็ มามีส่วนให้ความสำคัญ พยายาม อย่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับสภาพเหล่านี้ เพราะทำให้ สังคมนั้น มองเราในแง่ลบ มองเราในแง่ไม่ดีและก็มักจะทำให้เกิดการไม่ส่วนในสังคมไม่สงบสุข มักจะก่อทะเลาะวิวาทต่างๆนานา ทำนองนี้ อันนี้ก็ต้องคิดดูกัน ถ้าเรามีส่วนคิดดูได้อย่างนี้ เรามาปรับตัวเข้าสู่คันลองอันเป็นส่วนหนึ่งของความหวังดีของบุพการีบุพาจารย์ ให้หลักการว่านี้คือการเป็นอยู่ในสังคมให้เกิดความสงบสุข เขาก็เรียกว่ากฎบังคับก็ว่าได้ กฎหมายที่มีส่วนกับการอยู่ร่วมกันเป็นสังคม อย่างน้อยก็สังคมครอบครัวนี่แหละ สังคมมูลฐาน สังคมชุมชนที่เราอยู่กันเป็นกลุ่มเป็น อย่างนี้ ถ้าเรามีส่วนมาทำหน้าที่ในรูปแบบเข้าใจ ในการมีส่วนกับการปฏิบัติต่อสุขภาพ ทุกอย่างมันจะทำให้เรานั้นเป็นที่ เรียกว่าเคารพนับถือเป็นบุคคลที่ เรียกว่า ให้ความรู้สึกเป็นประโยชน์ต่อสังคม ก็เนิกกันบ้างถ้าเราได้อย่างนี้เราเข้ามามีส่วนทำหน้าที่ ในรูปแบบของความเป็นผู้ เดินตามรอยของ บุพการี เดินตามรอยของพระยุคลบาท ผู้มี จิตมีเจตนามีเมตตาธรรม แล้วก็จะได้ถือว่าเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ สมกับว่าเป็นผู้ที่มีคุณความดี มีคุณธรรมเป็น ส่วนประกอบอย่างนี้ แต่ว่าด้านรูปขันธ์นั้น มันก็มีอายุการอายุไข อายุการของ รูปขันธ์มันก็ไม่นานเท่าไหร่ แต่มาก็ผ่านการเวลามาแล้ว80กว่ารอบ ของการโคจรของโลกต่อดวงอาทิตย์ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เสื่อมโทรมไป บ่งบอกถึง ความรู้สึกพื้นที่นี้ เป็นพื้นที่ไม่ใช่ของบุคคลผู้ใดใครผู้หนึ่ง ดังนั้นบัพพบุรุษเราจึงให้ข้อมูลเป็นเครื่องเตือนว่าสูงแล้วต่ำดำแล้วขาวยาวแล้วสั้นมั่นแล้วคอน พอรู้จักกันได้นี้คือพื้นที่ของเขามีส่วนให้สัญญาณ ว่าพื้นที่นี้เป็นอยู่อย่างนี้ วาระสุดท้ายก็กลายไปสู่สภาพเดิมดังนั้นวันนี้ถือว่าเป็นการเวลา ที่เรามีส่วนให้ความสำคัญเราก็มามีส่วนปรับตัวให้เข้าสู่ความเป็นผู้เห็นโทษเห็นภัยในวัฏสงสารจะได้ ถือว่าเป็นบุคคลผู้มีความรอบคอบมีความรอบรู้ และก็จะทำให้เกิดความรู้สึกมีความสงบสุขไปด้วยฉะนั้นวันนี้ให้ข้อคิดมาก็พอสมควรก็ขออนุโมทนาและขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้